สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นแนวคิดสำคัญในพุทธปรัชญา คือเรื่องขันธ์ห้านะคะ องค์ประกอบพื้นฐาน 5 อย่างของชีวิตเราตามมุมมองพุทธศาสนา แล้ววันนี้เราจะเจาะลึกไปที่ตัวที่ 4 คือสังขารขันธ์
ครับ
ซึ่งเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องกรรม เรื่องความตั้งใจ ผลที่จะตามมาอะไรทำนองนั้น มาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ การเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าเนี่ย โดยเฉพาะสังขารขันธ์นะถือเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ ในการเข้าใจคำสอนเรื่องธรรมชาติของชีวิต ความทุกข์ และก็ทางดับทุกข์ เพราะว่าสังขารขันธ์เนี่ยแหละครับที่เหมือนเป็นอาจจะเรียกว่าโรงงานผลิตกรรมก็ได้นะ
โอ้โห โรงงานผลิตกรรม
ครับ เป็นตัวแทนของเจตนา แล้วก็พวกพลังปรุงแต่งทั้งจิตต่างๆ ทั้งหมดเลย ที่ขับเคลื่อนให้เราคิด พูดทำแล้วก็รับผลของการกระทำนั้นๆ ด้วยทั้งในชาตินี้ชาติต่อๆไป เป็นนกลไกเบื้องหลังวงจรที่เรียกว่าสังสารวัฏเลยครับ
คำว่าโรงงานผลิตกรรมนี่แบบเห็นภาพเลยค่ะ เหมือนทำงานตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ ช่วยขยายความคำว่าสังขารในบริบทนี้ให้ชัดขึ้นหน่อยได้ไหมคะ ว่าจริง ๆ มันคืออะไร ที่บอกว่าเป็นผู้ปรุงแต่งจิตใจ
ใช่ครับคำว่าสังขารเนี่ย ถ้าแปลตามศัพท์เลยนะ มันคือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งขึ้น หรือสภาพที่ปรุงแต่งจิต เพราะฉะนั้นสังขารขันธ์ก็จะหมายถึงกลุ่มของสภาวะธรรมทางจิต หรือที่เรียกว่าเจตสิกนะครับ ที่มันทำหน้าที่ปรุงแต่งคุณภาพของจิต ให้มีลักษณะต่างๆ เกิดขึ้น
อ๋อค่ะ
เช่นทำให้จิตเป็นกุศล คือดีงามมีประโยชน์ หรือเป็นอกุศล คือไม่ดีมีโทษ หรือเป็นกลางๆที่เรียกว่าอัพยากฤตคือมันไม่ใช่ตัวจิตโดยตรงที่เป็นวิญญาณขันธ์ที่รับรู้อารมณ์นะครับ แต่เหมือนเป็นทีมงานที่เข้ามาทำงานกับจิต
เหมือนเป็นทีมงานเบื้องหลังเหรอคะ
ใช่ครับทำให้จิตมีสีสัน มีทิศทาง มีพลังในการสร้างสรรค์ หรือบางทีก็ทำลายได้เหมือนกัน
หมายความว่าสังขารขันธ์ไม่ใช่แค่ความคิดฟุ้งๆ แต่เป็นเหมือนกลุ่มของพลังงานหรือแรงขับทางจิต ที่ทำให้เกิดความคิด การตัดสินใจ ความรู้สึกต่างๆ แล้วก็นำไปสู่การกระทำอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เข้าใจได้ถูกต้องเลย แล้วขอบเขตของสังขารขันธ์เนี่ยกว้างมากนะ ในพระอภิธรรมเนี่ยท่านจำแนกเจตสิกที่เป็นสังขารขันธ์ไว้ตั้ง 50 ประเภทนะครับ
50 เลยเหรอคะ
ครับ จากเจตสิกทั้งหมด 52 นะครับ คือเว้นเวทนากับสัญญาไป เพราะ 2 ตัวนั้นเป็นขันธ์ของตัวเองไปแล้ว แต่ว่าตัวที่เป็นแกนหลักจริง ๆสำคัญที่สุดในกลุ่มนี้เลย ก็คือเจตนาครับ
เจตนาคำนี้ได้ยินบ่อยมากค่ะในทางพุทธศาสนา ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าทำไมเจตนาถึงเป็นแกนหลักของสังขารขันธ์ค่ะ
ครับผม เจตนาหรือเสตนาเนี่ยคือความจงใจ ความตั้งใจ หรือจะเรียกว่าเป็นตัวกรรมที่แท้จริงเลยก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับว่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่ทางใจ มันเหมือนเป็นแม่ทัพเลยครับ ที่นำกองทัพความคิดคำพูดการกระทำ คุณภาพของเจตนาเนี่ยว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ก็จะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของกรรมโดยตรงเลย แล้วก็ส่งผลต่อชีวิตเรา
เข้าใจแล้วค่ะ เจตนาเป็นเหมือนตัวกำหนดทิศทาง แต่เมื่อกี้บอกว่ามีเจตสิกตั้ง 50 อย่างที่เป็นสังขารขันธ์นอกจากเจตนาแล้ว พอจะยกตัวอย่างสังขารสำคัญสำคัญที่เราพอจะสังเกตเห็นได้ ในชีวิตประจำวันอีกสักหน่อยได้ไหมคะ จะได้เห็นภาพรวมทีมงานปรุงแต่งจิตกลุ่มนี้ชัดขึ้นนะคะ
ได้ครับ นอกจากเจตนาแล้วเนี่ยก็ยังมีสังขารอื่น ๆ ที่สำคัญแล้วก็ทำงานร่วมกันอยู่เรื่อย ๆ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวแรกมนสิการ แปลว่าการทำในใจ การใส่ใจ หรือการนึกถึงอารมณ์
มนสิการ
ครับ มันเหมือนเป็นประตูด่านแรกเลย ที่เปิดรับอารมณ์เข้ามาสู่จิต หรือเป็นการหันความสนใจของจิตไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราไถหน้าจอมือถือเนี่ย มีข้อมูลเยอะแยะเลยผ่านตาเราไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มนสิการคือตัวที่ทำให้เราหยุด แล้วก็เพ่งความสนใจไปที่โพสต์ใดโพสต์หนึ่ง หรือข้อความใดข้อความหนึ่งเป็นพิเศษ
อ๋อ เหมือนตัวโฟกัสเหรอคะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับคือการทำงานของมนสิการ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่สังขารอื่นๆ ต่อไปได้อีก อีกตัวคือผัสสะ คือการกระทบกันของอายตนะภายใน เช่น ตาหู จมูก ลิ้น กายใจ กับอายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส อารมณ์ทางใจ แล้วก็ต้องมีวิญญาณคือการรับรู้ด้วย แม้ผัสสะจะเป็นพื้นฐานการรับรู้ แต่ในทางอภิธรรมก็จัดเป็นสังขารขันธ์ด้วยครับ เพราะเป็นปัจจัยเริ่มต้นที่สำคัญมาก ที่จะปรุงแต่งให้เกิดเวทนา สัญญา และสังขารอื่นๆ ตามมา
อ๋อ ตัวกระทบก็เป็นสังขารด้วย
ครับผม แล้วก็มีสมาธิ หรืออีกชื่อคือเอกัคคตา อันนี้คือความตั้งมั่นของจิตในอารมณ์เดียว จิตจดจ่อไม่ฟุ้งซ่าน สมาธิเนี่ยเป็นสังขารฝ่ายกุศลที่สำคัญมากในการภาวนาทำให้จิตมีกำลัง
ค่ะ
แต่สมาธิก็อาจเกิดในฝ่ายอกุศลได้เหมือนกันนะ เช่นคนที่ใจจดจ่ออยู่กับการวางแผนทำเรื่องไม่ดี อันนั้นก็เป็นสมาธิแบบหนึ่ง แต่เป็นมิจฉาสมาธิ เพียรพยายามความขยัน เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนให้เกิดการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นความเพียรในการทำดีที่เรียกว่าสัมมาวายามะ เช่น พยายามรักษาศีล พยายามนั่งสมาธิ หรืออาจจะเป็นความเพียรในทางที่ผิดก็ได้นะ ที่เรียกว่ามิจฉาวายามะ เช่น พยายามหาทางโกงคนอื่น
ค่ะ
หรือแม้แต่ความเพียรในเรื่องทั่วๆไป ที่ไม่ใช่บุญบาปโดยตรงก็ได้ครับ
โอ้โห พอฟังตัวอย่างแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ มันเหมือนกับว่าในจิตเรานี่ มีอะไรทำงานร่วมกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตลอดเวลาเลย ทั้งการรับรู้ การใส่ใจ ความตั้งใจ ความพยายาม สมาธิ แล้วก็อื่นๆอีก ซึ่งทั้งหมดนี้รวมเรียกว่าสังขารขันธ์ เพราะมันกำลังปรุงแต่งประสบการณ์ของเราอยู่ณขณะนั้น และที่สำคัญคือมันไม่ได้จบแค่ตอนนั้น แต่ยังส่งผลต่อไปในอนาคตด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ นี่คือจุดที่น่าทึ่งและสำคัญมากเลยนะ สังขารขันธ์ไม่ใช่แค่สภาวะที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเฉยๆ แต่มันมีพลังงานสะสม มีแรงส่งต่อ หรือที่เรียกว่าพลังกรรมนะครับ มันทิ้งร่องรอยหรือ imprints ไว้ในกระแสจิต
ทิ้งร่องรอย
ใช่ครับ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอวันให้ผล การกระทำที่เกิดจากเจตนานี้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมไว้เสมอ ซึ่งมันจะส่งผลเป็นวิบากหรือผลของกรรมในเวลาที่เหมาะสม
อืม
อาจจะเป็นในปัจจุบัน ในอนาคตอันใกล้ หรือในภพชาติต่อๆไปก็ได้ครับ
หมายความว่าทุกๆ ความตั้งใจ ทุกการตัดสินใจเลือกที่จะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจอะไร ทุกความพยายามที่เราใช้ไปกำลังสร้างเหมือนพิมพ์เขียว หรือสคริปต์ให้ชีวิตในอนาคตของเราอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอคะ ฟังดูแล้วก็มีทั้งส่วนที่แอบน่ากลัวนิดนึง แล้วก็ส่วนที่ให้ความหวังนะคะเนี่ย
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ ส่วนที่อาจจะดูน่ากลัวก็คือ เมื่อเราไม่เข้าใจกลไกนี้ เราอาจจะถูกขับเคลื่อนด้วยสังขารฝ่ายอกุศลโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันมีรากมาจากกิเลสสำคัญสองตัวคือ อวิชชา
อวิชชาความไม่รู้
ครับ
ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ความไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม ไม่เห็นว่าสิ่งต่างๆ ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน แล้วก็อีกตัวคือ ตัณหา
ตัณหาความอยาก
ใช่ครับ ความทะยานอยาก ความปรารถนาในสิ่งที่น่าพอใจ หรือกามตัณหา ความอยากให้ตัวตนดำรงอยู่ หรือภวตัณหา หรือความอยากให้พ้นไปจากสิ่งที่ไม่พอใจ หรือวิภวตัณหา
แล้วอวิชชากับตัณหานี่มันมาขับเคลื่อนสังขารได้ยังไงอะมันเชื่อมกันยังไง
คืออวิชชานี่เปรียบเหมือนความมืดบอดนะครับทำให้เรามองไม่เห็นความจริง พอเรามองไม่เห็นก็ย่อมตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย แล้วมันก็เกิดความอยากหรือตัณหาขึ้นมา ในสิ่งที่ไม่ควรอยาก หรืออยากผลักไสสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจ
ค่ะ
ตัณหาเนี่ยแหละครับที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิง ให้เกิดเจตนา หรือสังขารอื่น ๆ ที่เป็นไปเพื่อสนองความอยากนั้น ๆ พอสังขารเหล่านี้ถูกสร้างขึ้น ก็กลายเป็นพลังกรรมที่ผลักดันให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิด รับผลกรรมดีบ้างชั่วบ้าง อยู่ในวงจรที่เรียกว่าสังสารวัฏหรือทะเลทุกข์ที่แบบหาฝั่งไม่เจอนะครับ นั่นคือด้านที่ฟังดูเหมือนเราจะติดกับอยู่ในวงจรนะคะ แต่เมื่อกี้ท่านบอกว่ามีด้านที่ให้ความหวังด้วย
ใช่ครับใช่ และนี่คือข่าวดีเลยนะ แล้วก็เป็นหัวใจของคำสอนในพุทธศาสนาเลย ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การเข้าใจกลไกของสังขารขันธ์นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลย ที่จะไขเราออกจากวงจรสังสารวัฏได้ เพราะเมื่อเรารู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราสร้างกรรม แล้วก็เวียนว่ายอยู่ในความทุกข์เนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน หรือพัฒนาสังขารขันธ์ของเราได้เหมือนกันครับ
การปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาสังขารขันธ์หมายถึงเราสามารถเลือกที่จะสร้างสังขารฝ่ายดีขึ้นมาแทนฝ่ายไม่ดีได้อย่างนั้นหรอคะ แล้วมันทำได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อบางทีความคิดหรือความตั้งใจมันก็ผุดขึ้นมาเร็วมาก จนแบบแทบไม่ทันรู้ตัวเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการฝึกฝนปฏิบัติเลยนะ การจะเท่าทันและปรับเปลี่ยนสังขารได้เนี่ย ต้องอาศัยเครื่องมือสำคัญเลยครับ คือสติ
สติ
ครับ ความระลึกรู้ตัวทั่วพร้อมในสิ่งที่กำลังปรากฏทางกายทางใจในปัจจุบันขณะ แล้วก็ต้องมีสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวชัดในสิ่งที่กำลังทำและที่ขาดไม่ได้คือปัญญา ความเข้าใจถูกเห็นชอบตามเป็นจริง สติเนี่ยเปรียบเหมือนยามเฝ้าประตูใจเลย คอยสังเกตว่ามีอะไรกำลังเกิดขึ้น มีความรู้สึกยังไง มีเจตนาอะไรกำลังก่อตัว
ค่ะ
พอสติเราแข็งแรงขึ้น เราจะเริ่มเห็นสังขารพวกนี้ได้เร็วขึ้น ก่อนที่มันจะกลายเป็นคำพูดหรือการกระทำที่แบบควบคุมไม่ได้
อ๋อ คือเห็นมันก่อน
ใช่ครับ พอเห็นแล้วเนี่ยปัญญาก็จะเข้ามาช่วยพิจารณาว่าสังขารที่เกิดขึ้นนั้นน่ะมันเป็นกุศลหรืออกุศล มีประโยชน์หรือมีโทษนำไปสู่ความสุขหรือความทุกข์ จากนั้นจึงใช้วิริยะหรือความเพียรในทางที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาวายามะ
ความเพียรที่ถูกต้อง
ครับ คือเพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรป้องกันอกุศลใหม่ไม่ให้เกิด เพียรสร้างกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดให้ขึ้น แล้วก็เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ให้มันเจริญงอกงามต่อไป และทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยสมาธิเป็นฐานกำลังให้จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ที่เข้ามากระทบง่าย ๆ ด้วยครับ
ฟังดูเหมือนการฝึกระบบภูมิคุ้มกันทางใจเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่รักษาอาการเมื่อป่วย คือแก้ปัญหาเมื่อเกิดอกุศล แต่เป็นการสร้างความแข็งแรงให้ใจ คือสร้างกุศล เพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยง่าย ๆ ด้วย
โอ้เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ใกล้เคียงมากเลย การเจริญสติสมาธิปัญญาเนี่ยก็เหมือนกับการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจจริง ๆ ครับทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอวิชชาและตัณหาได้ง่าย ๆ พอเราสามารถเลือกที่จะสร้างสังขารฝ่ายกุศล เช่น เมตตา กรุณา สติ ปัญญาความเพียรชอบให้เกิดขึ้นบ่อยๆ สังขารเหล่านี้ก็จะค่อยๆ เข้ามาแทนที่สังขารฝ่ายอกุศล เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง
อืม
ทำให้กระแสกรรมของเราเปลี่ยนทิศทางได้ครับ จากที่เคยไหลไปสู่วัฏสงสาร ก็ค่อยๆ เปลี่ยนทิศมุ่งไปสู่ความสงบเย็นและการดับทุกข์คือนิพพานในที่สุด
แสดงว่าสังขารขันธ์นี่เองที่เป็นทั้งปัญหา
เมื่อถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส แล้วก็เป็นทางออกด้วยเมื่อเราเรียนรู้ที่จะควบคุม และพัฒนามันไปในทางที่ถูกต้อง เหมือนดาบสองคมที่เราต้องเรียนรู้วิธีใช้ให้เป็นอย่างนั้นไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ สังขารขันธ์มีศักยภาพทั้งในการสร้างทุกข์ และสร้างหนทางพ้นทุกข์ได้จริง ๆ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มันยังไง เราจะปล่อยให้มันถูกครอบงำด้วยอวิชชาตัณหา หรือเราจะฝึกฝนตนเองให้มีสติ มีปัญญา เข้าใจกลไกของมัน แล้วก็เลือกสร้างสังขารที่เป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขที่แท้จริง
เรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญในทางปฏิบัติเลยค่ะว่าสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆที่อาจจะไม่ได้มีเวลาปฏิบัติธรรมแบบเข้มข้นจริงจัง การจะรู้เท่าทันสังขารที่มันเกิดขึ้นเร็วๆในชีวิตประจำวัน เช่น ความคิดแวบหนึ่งความรู้สึกหงุดหงิด หรือความอยากเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันดูเป็นเรื่องท้าทายมากๆเลยค่ะ มีข้อแนะนำเบื้องต้นไหมคะว่าจะเริ่มต้นสังเกตหรือฝึกฝนยังไงดีคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะการปฏิบัติจริง ๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่รูปแบบการนั่งสมาธิเดินจงกรมเท่านั้นนะ แต่สามารถทำได้ในทุกขณะของชีวิตประจำวันเลย การเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดเลย คือการฝึกรู้ตัวบ่อยๆ ในกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำอยู่
รู้ตัวบ่อยๆ
ครับ เช่น ลองสังเกตความคิดที่มันผุดขึ้นมาในใจดูบ้าง ไม่ต้องไปตัดสินว่าดีไม่ดี แค่รู้ว่า เออ ตอนนี้กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางกายทางใจ เช่น รู้สึกตึงตรงไหน สบายไม่สบายใจ ชอบใจไม่ชอบใจกับสิ่งที่เห็นหรือได้ยิน
แค่สังเกตเฉยๆ
ใช่ครับ สังเกตความตั้งใจก่อนที่จะพูดหรือทำอะไร ลองถามตัวเองเบาๆในใจก็ได้ว่า เรากำลังจะพูดหรือทำสิ่งนี้ด้วยเจตนาอะไรนะ แม้แต่การสังเกตลมหายใจเข้าออกเป็นครั้งคราวระหว่างวันเนี่ย ก็ช่วยดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ดีมาก แล้วมันจะทำให้เรามีช่องว่างที่จะเห็นสังขารต่างๆ ได้ชัดขึ้น การฝึกรู้ตัวเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่จะค่อยๆทำให้สติแข็งแรงขึ้น แล้วเราจะเริ่มเห็นการทำงานของสังขารขันธ์ในชีวิตจริงของเราได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องทำให้ได้สมบูรณ์แบบนะครับ แค่เริ่มต้นสังเกตก็ถือเป็นก้าวสำคัญแล้ว
ฟังดูทำได้จริงมากขึ้นค่ะ คือเริ่มจากการเป็นเหมือนผู้สังเกตการภายในใจตัวเองบ่อยๆ ไม่ต้องพยายามควบคุมหรือเปลี่ยนแปลงทันที แต่แค่เห็นมันก่อน
ใช่ครับ การเห็นตามความเป็นจริงเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของปัญญาเลย พอเราเห็นบ่อยๆ ว่าสังขารเหล่านี้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป มันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เราก็จะค่อยๆ คลายความยึดมั่นถือมั่นลง แล้วก็จะมีอิสระที่จะเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยสติ ด้วยปัญญามากขึ้น แทนที่จะตอบสนองไปตามความเคยชินเดิมๆที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสนะครับ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าจะสรุปความสำคัญของสังขารขันธ์ที่เราคุยกันมาอย่างละเอียดวันนี้ ก็คือ สังขารขันธ์เป็นองค์ประกอบสำคัญอันดับ 4 ของขันธ์5 เป็นศูนย์รวมของเจตนา ความตั้งใจ รวมทั้งสภาวะปรุงแต่งจิตอื่น ๆ ทั้งดีและไม่ดี มันคือพลังงานหรือกลไกที่ขับเคลื่อนการสร้างกรรม ทั้งทางกายวาจาและใจ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อประสบการณ์ชีวิตของเรา ทั้งปัจจุบันและอนาคต การเข้าใจกลไกนี้อย่างถ่องแท้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องปรัชญา แต่เป็นกุญแจสำคัญในการเข้าใจที่มาของสุขทุกข์ แล้วก็เป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อพัฒนาตนเองไปสู่ความพ้นทุกข์ตามหลักพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ
โอ้สรุปได้ครอบคลุมแล้วก็เห็นภาพชัดเจนดีมากครับ และในตอนท้ายนี้มีแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจ อยากชวนให้นำกลับไปลองพิจารณาต่อดูนะครับ คือลองใช้เวลาสักนิดในแต่ละวัน ลองทบทวนหรือสังเกตดูว่าสังขารตัวไหนบ้างที่มันโดดเด่น หรือเกิดขึ้นบ่อยๆ ในใจเราในวันนั้นๆ
อ๋อ ให้ลองสังเกตตัวเองดู
ครับ เช่น มีความตั้งใจหรือเจตนาอะไรที่ผลักดันการกระทำส่วนใหญ่ของเราในวันนี้ เราใช้การใส่ใจหรือมนสิการไปกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ สิ่งที่เราเลือกให้ความสำคัญนั้น ส่งผลต่ออารมณ์ความคิดเรายังไงบ้าง พลังงานหรือความเพียร หรือวิริยะที่เราใช้ไปในกิจกรรมต่างๆ เนี่ย มันถูกใช้ไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ สร้างสรรค์ หรือว่าสูญเปล่าไปกับเรื่องที่ไม่เป็นสาระหรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
มีสมาธิหรือความจดจ่อ หรือเอกัคคตา เกิดขึ้นบ้างไหม ไม่ว่าจะเป็นในการทำงาน การฟังหรือแม้แต่ตอนพักผ่อน การเฝ้าสังเกตการภูมิทัศน์ภายในใจของเราแบบนี้นะครับ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะค่อยๆ เปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราเห็น ถึงพลังในการเลือก และสร้างประสบการณ์ชีวิตของเราเองได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็จะตระหนักได้ว่า เราไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์ ที่ถูกควบคุมโดยสถานการณ์ภายนอก หรืออารมณ์ที่ผันผวนอย่างเดียวนะ แต่เรามีศักยภาพที่จะเป็นผู้กำกับชีวิตของตนเองได้จริง ๆ ผ่านการทำความเข้าใจและก็ฝึกฝนสังขารขันธ์ของเรานี่เองครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสำรวจเรื่องที่ลึกซึ้ง และก็มีประโยชน์อย่างยิ่งนี้นะครับ ยังมีแง่มุมอื่น ๆ อีกมากที่รอให้เราไปศึกษา ค้นคว้าเพิ่มเติมกันครับ